พิธีอัญเชิญเทพเจ้า โอคุนินุชิ สู่ศาลเจ้าศรีราชา โอคุนิ สมโภชศาลเจ้าชินโตแห่งที่ 3 ของไทย เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2567 ที่เจพาร์คศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ได้มีพิธีอัญเชิญเทพเจ้า โอคุนินุชิ ประจำศาลเจ้าศรีราชา โอคุนิขึ้น โดยมีนายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายนพรัตน์ ศรีพรหม นายอำเภอศรีราชา และนายอาคมเจต พันเฉลิมชัยโชค นายกเทศมนตรีนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์เข้าร่วมพิธี โดยมีคุณบุญยสิทธิ์โชควัฒนา ประธานแห่งเครือสหพัฒน์เป็นประธานในพิธีเปิดศาลเจ้าศรีราชาโอคุนิเป็นศาลเจ้าชินโตแห่งที่ 3 ของประเทศไทย ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชา ซึ่งมีชาวญี่ปุ่นอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จนได้รับการขนานนามว่า Little Osaka ศาลเจ้าแห่งนี้จะเป็นที่พักพิงทางใจให้แก่ชาวญี่ปุ่น โดยมีมูลนิธิเจ้าแม่กวนอิมกบินทร์บุรี เป็นผู้สร้างขึ้นภายในบริเวณโครงการเจพาร์คศรีราชาที่เปิดดำเนินการมาแล้วกว่า 10 ปีศาลเจ้าโอคุนิเป็นที่สถิตของเทพเจ้าโอคุนินุชิ ซึ่งเป็นเทพเจ้าสำคัญในศาสนาชินโตของญี่ปุ่น ทรงดูแลเรื่องการเกษตร การแพทย์ และเป็นแพทย์ผู้พิทักษ์ประเทศ ศาลเจ้าศรีราชาโอคุนิแห่งนี้จึงเป็นศาลเจ้าในศาสนาชินโตแห่งที่ 3 ของประเทศไทย
がむしゃらにしない。